โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
ทำตามหน้าที่เขาเขาไม่จะบุกลุกมึงจะได้ ฮะ อ่ามีแต่มึงแหละเขาจะเมียนเมามึงมึงไม่ความร่วมมือเจ้าหน้าที่หนักเลย <coughs> หัวปอดมึงแหละไม่ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่เขา เออ เขาไปวันนั้นเพื่อจะให้เขาเสียเวลาหนี แต่เปิดบ้าน พอรอบสองที่นี่ อยู่บ้านแต่ว่าไม่ออกมาพบเขา ยังหาว่าเขาทำกว่าเหตุเกินกว่าเหตุเอา เขาทำเกินกว่าเหตุตรงไหน ฮะเขาจับมัดมือมัดตีนมึงตีบ่หรือยังไงหรือเขาไฟลุนหนอแตดมึงบ่หรือยังไงมึงถึงดิ้นขนาดนั้น เออนะครับไม่มีหรอกว่าทำเกินกว่าเหตุมึง มึงพยายามที่จะใส่ร้ายเจ้าหน้าที่นะ นี่จะหน่อยเขาเมียนเมามึงนี่ ดูหมิ่นดูแคลนเขาเลยนะนี่ นะครับ อ่ายังหาว่าเขาไม่เป็นกลางไม่เป็นธรรมยังมึงต้องมา ชี้แจง มึงต้องให้ความร่วมมือถ้ามึงไม่ผิดนะ เออ ใช่ไหมล่ะ <coughs> เขาไปรังแกมึงเรื่องอะไรกูถามมึงก่อนสิเอาดันดันหกร้อยอะไร เขาไปรังแกมึงเรื่องอะไรเอากูถามมึงเลยสิ ไม่มีใครหรอกไปรังแกนะครับมึงทำตัวเองทั้งนั้น นะโอ้จะไปพบคนนั้นจะไปเจอคนนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้วชีวิต นะครับ อืม มึงจะไปเจอใครมึงจะไปพ้อใครทีนี้ แต่พี่ชายขายข้าวแกงนี่
มันทำเกินกว่าเหตุมันเกินมันทำเกินกว่าเหตุนะ อืมจะมาเยอะแยะอะไรมากมายหลายคน อืม นะ เขาก็ผู้หญิงตัวคนเดียว เออ ขับรถมาต้องสองคันสามคันมันก็น่ากลัวเหมือนคดีค้ายาเสพติดค้ายาบ้าเลยนะ แค่เจาะน้ำบาดาลแค่นี้นะนะ มาเยอะแยะมากมายหลายๆคนนะเจ้าหน้าที่มันทำเกินกว่าเหตุใช่ไหมแบบนี้นะนะ นะ เออเขาก็อยู่กับลูกเขาสองคน นะ จะมาอะไรกันนักกันหนาก็เจาะทั้งหมู่บ้านนั่นแหละ
เออตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม ใช่อ้างแต่คนใหญ่คนโตทีนี้โอ้ยกับพี่ชายมันก็ออกมาดิ้นทีนี้นะเอาว่าเขาทำเกินกว่าเหตุ
นี่ทำเกินกว่าเหตุไหมล่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าจะเป็น หัวหน้ากรมทรงกรมทรัพย์นั่นน่ะนะ มาทั้งสองรอบสามรอบมาเพื่อมามาทำไมนะ เออมาทำไมล่ะนะ ยังเป็นใจให้คนร้องอีก ให้เขาไลฟ์ทรงไลฟ์สดด้วยไปไลฟ์สดทำไม ไปไลฟ์สดทำไม อืม ทำไมไปเห็นดีเห็นชอบกับเขาคนที่ร้องเรียนนั่นน่ะ อืมทำไมไปเห็นดีเห็นชอบกับเขา อืม อันนี้ก็สงสารน้องสาวมากมากๆเลย
โอ้ยตายแล้วสงสารน้องสาวมากๆเลย <laughs> เออเอาแล้วแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยนะครับนะ อันนี้มึงไปเห็นดีเห็นงามเลยนะ อ่าไปเห็นดีเห็นงามกับเรื่องแบบนี้มันถูกต้องไหมครับมันใช่หรือเปล่านี่ อ่ากับพฤติกรรมที่มันทำเนี่ยมันไม่ใช่นะผมว่านี่ เออมันไม่ใช่อาดานหกร้อยไลค์โอ้ยขออนุญาตขออนุญาตเลียแคมพระ <laughs> เลียโลด เออเลียฮอนนอแตดมันผุ่นไปเลียโลดจำจอกกันนอดำมันไปเลียซะพี่ธีรพล <laughs> โอ้ขออนุญาตเลียแคมพนาเลียแคมเลียแคม <laughs> โอ้ยเลียไปเลียมากกับน้องสาวก็มีแห้งเท่านั้นตัว นะครับนูไปเลียนอแตดมันผุ่นนะ
นี่มันเกินไปไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นน่ะนะเขาคงเหลืออดเหลือทนแหละวันนั้นน่ะนะนะ เขาคงเหลืออดเหลือทนน้องสาว อืมนะผมว่านะน้องสาวของผมมันเหลืออดเหลือทนจริงๆนั่นแหละนะ มันเกินไป อืม ฟิวขาดไงเข้าใจไหม เออที่มันไปไลฟ์สดที่สภ.วันนั้นน่ะมันเกินไป นะมันเกินกว่าเหตุจริงๆน่ะ ลงไปทำไมสองคันสามคันนั่นน่ะลงไปทำไม เขาก็ผู้หญิง ตัวเล็กๆสองคนอยู่กับลูกเขา มันเกินไปไหมล่ะลงสองครั้งสามครั้งนั่นน่ะ ยังไปเห็นดีเห็นชอบให้เขาไล่ทรงไล่สดอยู่หน้าบ้านเขาด้วย นะ มันเกินไปแบบนี้มันเกินไป นะ อืมมันเกินไป มันสมควรแล้วล่ะ ที่เขาไปไลฟ์สดไปต่อว่าน่ะนะ ถึงโรงพักน่ะนะนะ เขาก็ไปถามดีๆมันผิดตรงไหนล่ะมันผิดตรงไหน เขาให้ความร่วมมืออยู่แล้ว มันเกินกว่าเหตุไง
โอ้ยครับพี่น้องเอ้ยทีนี้ อ๋อออกมาเลียแคมมานี่ออกมาเลียแคมน้องสาวมานี่ น่าถูกหมดทีนี้ ไม่กล้าตำหนิได้บัดนี้ไม่กล้าตำหนินะ อืม
นี่นะ ที่เรื่องน้องสาวที่ออกมาพูดให้อ่า ผู้ช่วยวันนั้นนะ
อืมอันนี้ก็ไม่รู้เป็นใครนะ
อืม มันก็เป็นเรื่องอ่าเข้าใจผิดกันเนาะเป็นเรื่องการเข้าใจผิดกันอันนี้ก็มาฟัง อืมถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดนะ ไม่จะไม่เข้าข้าง อืมคงเข้าใจกันผิดนั่นแหละ คงจะเคลียร์กันได้
โอ้ย อ่าแก้วที่มันร้าวแล้วตีนอุ้มหมูก็ออกมาพูดแล้วได้บาทเนี่ย นะ <coughs> นะครับ ออกมาพูดแบบนั้นแล้ว มันจะเคลียร์ได้เหรอครับอ้าวทำไมมึงไม่เคลียร์ทำไมมึงไม่โทรตั้งแต่แรก มึงออกมาประจานทำไม
นี่นะคะหนูเสียใจมากเลยค่ะนะ ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมแล้วทำไมทำแบบนี้อะ ทำไมไม่ช่วยเหลือไม่ปกป้องกัน เสียใจมากๆเลยค่ะนะที่มีเพื่อนแบบนี้ค่ะ นะ ไม่นึกไม่ฝันเลยค่ะนะ เสียใจมากเลยเธอทำไมทำกับฉันแบบนี้
อืมโอ้ยครับพี่น้องเอ้ย อะไรครับอยากให้ทัวร์ลงทีนี้ ก็เกิดความไม่พอใจตั้งแต่นู่นแล้ว ตั้งแต่ไปกินลงกินเลี้ยงกันแล้วนะครับมันมีแผลอยู่ในใจกันอยู่แล้วเนี่ย นะเห็นไหมครับภาคหลังเนี่ยไม่เห็นไปไหนมาด้วยกันไหนไปไหนมาไหนด้วยกันไหน เออเริ่มห่างแล้วมันต้องมีอะไร อยู่ข้างในอยู่แล้ว ที่เรายังไม่รู้ ผมเชื่อว่า บ่มีทาง อ่าบ่มีทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่มีทาง <laughs> แม่บอกพี่เป็นสีใจเจ็ดแปดสวัสดีครับนะ อืมไม่มีทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่จะสมานฉันท์กันได้ชีวิตสมานฉันท์กันได้ตี ไว้ นะครับคนขี่ก็อยากปิ้นไปหาแล้วครับแบบนั้นนะ อ่าแล้วตอนนี้เห็นใครดีบ้างทีนี้คนในหมู่บ้านเห็นใครดีบ้างเห็นไหมครับโดนทุกตัวทีนี้ โดนทุกตัวครับพี่น้อง อ่าเห็นใครดีบ้างทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นยายปงยายปู้เห็นไหมงามผู้ยงผู้ใหญ่โดนหมดทีนี้ผู้นงผู้นำโดนเละ นะครับ เพราะอะไรครับเพราะไม่เลียแคมมันไง อ่าเพราะไม่เข้าข้างมัน อ่าคนไหนที่ออกมาอะไรครับออกมาตำหนิติเตียนไม่ได้ทีนี้ นะครับบอกว่าตีนอุ้มหมูก็ไม่ทนแล้วมึงบ่แม่นหนาแม่กูดิตายดับตายเว้นมึง แม่กูก็ตายแล้วเด้อ อืม แม่กูก็ตายแล้วมึงแม่นหนาแม่กูตี โอ้ยหนาเบื้องหน้ากูเรียนเห็นทั้งสองนิ้วนี่หนามึงอีห่ามึง อืม มึงเสียใจคนเดียวเหรอกูกูเสียใจไม่เป็นบอกอีสัตว์อีสตีน อืมกูอุตส่าห์ปกป้องมึงกูก็ถามว่ามีหมายมาไหม อืมเดี๋ยวจะไปเอาหมายไหมหรือยังไงกูก็พูดแบบนี้ไว้ทั้งโพสทั้งไลฟ์สดที่นี่ แก้วที่มันลาวโอ้ย ศูนย์รวมจักรวาล <laughs> อ่าแล้วมันหมายความว่าอะไรแก้วที่มันลาวมันจะ ประสานกันได้เหรอ ไว้กูก็คนหนึ่งแหละ อ่าในเมื่อเรามีความปรารถนาดียังออกมาพูดแบบนั้นอ่า มาพูดให้เราอีกโว้ยครับพี่น้องเอ้ย เออมันพระจิไปอัน สนใจพระจิจะเป็นน้ำไล่แม่นบอกครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่แม่นหนังหนาแม่กูเด้อ เออหน้าแลหน้าดำหน้าหลุมหน้าแม่กูบ่ได้หน้าหลุมบ่ได้หน้าแลหน้าดำปานนั้นเด้อเว้ยแต่แม่นงามคักนะมึงเนาะ เออโอ้พี่หวานใจกรรมกรเฮ้อ โอ้บัดดี